พี่เกมนี้แม่งมันแน่ ๆ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกสเตจวันที่ สิบแปด กันยายน ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะ ถึงเลเวอร์คูเซ่นจะเหนือกว่าชัด ๆ เรื่องขุมกำลัง ชื่อชั้นนักเตะ แต่พี่อย่าลืมว่าโคเปนเฮเกนช่วงนี้แม่งมั่นใจจัด ๆ นะเว้ย ผ่านรอบคัดเลือกมาแบบโหดๆไล่ถล่มบาเซิลกับมันโมเละแถมเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเองอีก บรรยากาศนี่กดดันทีมเยือนได้สุดๆ เลเวอร์คูเซ่นฝั่งนั้นก็ยังไงล่ะ โคตรครบเครื่องเหมือนเดิม พาทริกชิกฟอร์มแม่งดียิงบ่อยจนแฟนบอลฝากความหวังไว้ได้ทุกนัด กริมฟันโดเติมเกมริมเส้นแบบไม่เกรงใจใคร แต่ปัญหาคือปาลาซิออสเจ็บยาวนี่แหละทำให้แดนกลางเสียสมดุลไปหน่อย ภาระมันไปตกที่กาเซียกับอันริก ซึ่งถามจริง ๆ ถ้าเจอโคเปนเฮเกนวิ่งบี้ใส่ทั้งเกมก็เหนื่อยแน่ ผมมองว่ารูปเกมจะออกมาแบบสูสีมาก เลเวอร์คูเซ่นอาจจะบุกได้หวือหวากว่า มีโอกาสยิงมากกว่า แต่โคเปนเฮเกนไม่ใช่ทีมที่จะนั่งให้ยิงฟรีๆแน่ พวกมันน่าจะหาโอกาสสวนกลับแบบเจ็บๆได้เรื่อยๆ สุดท้ายเลยคาดว่ามันน่าจะจบแบบเจ๊า สกอร์ที่ผมคิดไว้คือ หนึ่งหนึ่ง อารมณ์แบบยิงกันคนละครั้งแล้วก็อุดยันจบ